สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักข้าวเกรียบงานะคะ เป็นข้าวเกรียบงาของเพชรบุรีค่ะ เดี๋ยวนี้หาซื้อกินได้ง่ายอยู่นะคะ จะมีขายในออนไลน์ก็มีนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะพี่ตีก็สั่งมานะคะ แล้วก็ดูแล้วนะคะ ท่าทางจะอร่อยเนาะ เป็นขนมโบราณนะคะ ข้าวเกรียบงานะคะ วิธีการทำจริงๆแล้วเขาใช้แป้งข้าวเหนียวกล้องนะคะ ซึ่งนะคะจะผ่านขั้นตอนการโม่นะคะ แล้วก็มีส่วนผสมนะคะ จะเป็นน้ำตาลโตนดนะคะ งาดำนะคะ มะพร้าวขูดหยาบนะคะ แล้วก็ผสมเกลือป่นนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะมีการแช่นะคะ แช่เสร็จแล้วเขาก็จะต้องนำมาโม่นะคะ ทับเอาน้ำออกนะคะ แล้วก็มาปรุงนะคะ ใส่น้ำตาลโตนดนะคะ ใส่เกลือ ใส่มะพร้าวนะคะ ได้รสชาติตามชอบแล้วนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะนำไปละเลงเป็นแผ่นกลมบนปากหม้อนึ่ง ซึ่งเป็นการนึ่งด้วยไอน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้พายละเลงนะคะ เปิดฝาสักครู่นะคะ พอสุกก็ใช้ไม้พายแซะลอกนะคะ นำไปตากแดดให้แห้งนะคะ เก็บใส่ภาชนะมีฝาปิดนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็นำมาปิ้งย่างนะคะ ด้วยไฟอ่อนๆ อย่างวันนี้ค่ะ พี่ตีก็ลองเอามาปิ้งย่างดูนะคะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ทานข้าวเกรียบงานะคะ ซึ่งก็เอามาทานกับกาแฟนะคะ ที่แรกพี่ตีดูเหมือนจะเหนียวๆนะพอ
เป็นแบบนี้เราซื้อมาแล้วเอามาปิ้ง
ปิ้งเสร็จนะคะพักให้เย็นเนี่ยมันก็จะกรอบนะคะ อร่อยเลยนะคะ พี่ตีก็ทานจนหมดเลยนะคะ ซึ่งก็ทำให้อิ่มเลยนะคะ อิ่มมื้อเช้าไม่ต้องกินข้าวเลยนะคะ กินกับกาแฟนะคะ เข้ากันด้วยนะคะ รสชาติจะออกมันๆนะคะ กรอบนะคะ แล้วก็มีความหวานนิดๆ มีรสชาติจะออกเค็มๆหน่อยๆนะคะ อร่อยดีค่ะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่พี่ตีได้ลองทานนะคะ แล้วก็ติดใจเลยนะคะ เมนูนี้เป็นอะไรที่ง่ายเนาะ สำหรับใครที่ชอบทานกาแฟลองเปลี่ยนมาเป็นขนมไทยโบราณนะคะ ลองดูนะคะ